สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยหน่าย ข่อยหน่ายค่ะพี่น้อง ข้าราชการครู โอ้ย เอาสมองส่วนใดคิดมาโกงค่าเทอมเด็กน้อย โกงค่าเทอมเด็กน้อยไปกว่าสามล้านบาท สนองตัณหาความอยากได้อยากมีของเจ้าของ ทุเรศบ่มีหม้องเกินอีหลีพี่น้อง เอาไปซื้อบ้านซื้อรถกระเป๋าแบรนด์นอกแบรนด์เนม ใช้ชีวิตหรูหราสบายสบาย และกระทำแบบนี้ร้อยเทื่อเด้พี่น้อง ฮู้เท่าบ่ถึงการณ์ คนใช้บ่ได้แล้ว จงใจเจตนาชัดๆ และตอนแรกดูเหมือนว่าทางทีมผู้บริหารจะให้โอกาสในการหาเงินใช้หนี้เนาะพี่น้อง แต่อย่างว่าล่ะเงินสามล้านกว่าไผสิไปหามาแต่ไส เอาไปใช้เอาไปละเลงเล่นทางอื่นจนว่าหมดแล้ว สิมาเอาใดมาใช้หนี้ มีอย่างเดียวริบทรัพย์ และก็ขายทอดตลาดแค่นั้นละ จั่งสิได้เงินมาคืน เว้าก็เว้าเนาะพี่น้อง เงินบ่แม่นน้อยน้อยไปกู้ธนาคารก็บ่แม่นว่าสิได้ง่ายง่ายเดะ เงินตั้งสามล้านกว่า และอีกอย่างหนึ่งไม่ได้กระทำเพียงผู้เดียว ใช่ เงินค่าเทอมเด็กน้อยบ่สามารถกระทำได้เพียงผู้เดียวจริงๆ และก็อยากสิรู้ว่าคนที่ร่วมกระบวนการมีหลายมีน้อยส่ำใด กะซวกไส้มันออกมาให้หมด อยากรู้คือกันหน้าตามันเป็นหน้าตาจั่งใด เป็นหยังเวลาเป็นข่าวจั่งมีการเบลอหน้าเบลอตาคักแท้ อยากสิเห็นเด้หน้าตาคนมันโกง หน้าตาคนมันทุจริต ทั้งทั้งที่ได้รับการไว้เนื้อเชื่อใจ และสามารถสอบบรรจุข้าราชการได้ขนาดนี้ ยังมีหน้ามาเฮ็ดลักษณะแบบนี้ มันสมเหตุสมผลกับการเป็นครูอยู่บ่ เว้าก็เว้าซะเนาะ โอ้ย ข้อยละหน่ายอีหลี ลางเทื่อก็ได้ จักสิเว้าในมุมใด เฮ้อ เห็นแล้วก็ท้อแท้ในจิตใจ ขนาดผู้เป็นครูเป็นแบบนี้ แล้วจะให้ลูกศิษย์มันได้ดีได้อิหยังมาแต่ไส ครูมันยังมีความคิดแบบนี้เลย ข้อยละหน่าย แต่อย่างว่าแหละเนาะพี่น้อง ฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ คิดว่าเป็นครูก็คิดว่าเขาสิมีเกียรติ มีศักดิ์ศรีในการเป็นครู บ่ได้คิดว่าเขาสิเฮ็ดแบบนี้ โห น่าตกใจเด้ เฮ็ดแค่เทื่อสองเทื่อก็ยังว่า โอ้ สามเทื่อ โอ้ อันนี้ร้อยเทื่อเด้พี่น้อง ร้อยเทื่อมันต้องกี่เทอมล่ะ เออ มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ บ่น่าสิเล็ดลอดสายตาของทีมผู้บริหารหรือแม้กระทั่งของครูภายในโรงเรียนก็ตาม มันต้องมีความสงสัย มันต้องมีความตะหงิดติกใจอยู่แล้ว แต่อันนี้คืออยู่รอดปลอดภัยมาได้ยังไง แล้วเส้นทางคนอื่นๆที่ครูผู้นี้หรืออดีตครูผู้นี้ได้กล่าวถึงน่ะ มีไผบ้าง สมควรจะต้องตามคดีนี้ให้ถึงที่สุดอีหลีเด้พี่น้อง มันเป็นเรื่องสะทะสะเทือนวงการของครูเหลือเกิน เออ มันบ่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้เนาะ